สถานีประชาธิปไตยช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตย ที่คนเท่าเทียมกัน ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ 3 เมษายนดราม่าบ่อบาดาลเวอร์ชั่น 2 เดอะป้อมจากขวดซีอิ๊ว อยู่ดีไม่ว่าดีโดนถอนหงอกซะงานนี้ จากดราม่าบ่อบาดาลเวอร์ชันแรก ที่เป็นบทซาบซึ้ง ของความรู้สึกของชาวบ้าน กับความหวังในชีวิตที่ดีกว่า หลังจากขุดบาดาลได้น้ำ ด้วยการบริหารจัดการ การสรรหาจากทุนทรัพย์ส่วนตัว ที่พิมรี่พายเน็ตไอดอลผู้ไปจุดความหวังจุดประกายให้กับชาวบ้านในภาคอีสาน แต่เรื่องราวของดราม่าบ่อบาดาลเวอร์ชั่นแรก เมื่อพิมรี่พายใช้เงินส่วนตัว 190,000 บาทได้ครบเซ็ต ตั้งแต่บ่อบาดาลจนถึง โซลาร์เซลล์ระบบท่อต่างๆแต่ทำไมกลับพลิกผันกลายเป็นเรื่องราวที่ ไปจุดแสงสว่างให้ตาสว่างกันทั้งแผ่นดิน เรื่องของอภิมหาอมตะราคาราชการ เพราะมีงบของ ราชการไทย ที่ขุดบ่อบาดาล ในปี 63 อนุมัติงบประมาณไว้ 3,000 กว่าล้าน เฉลี่ยแล้วบ่อละล้านกว่า แต่พิมรี่พายขุดแค่ 190,000 ว้าว บิ๊กป้อมแอนแอนบอกว่าราคาไม่เท่ากัน เพราะมันขุดลึกกับขุดตื้นราคาจะเท่ากันได้อย่างไร จึงนำมาสู่เวอร์ชัน2 เดอะป้อมจากขวดซีอิ๊วก็แอนออกมาบอกว่าราคาไม่เท่ากันเพราะมันขุด 30 เมตรกับ 300 เมตร วันนี้ เดอะป้อมเจอสวนชุดใหญ่ไฟกระพริบ เมื่อพิมรี่พายสรุปสวนว่า ไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะทำให้มันเด็กเห็นดีกว่าพอยิ่งพูดไปเด็กมันจะยิ่งขำเอาเปล่าๆ ส่วนบ่อบาดาลที่พิมพ์ไม่ได้ขุดเข้าไปลึกเนี่ย เพราะว่าพิมพ์กลัวเจอนรกค่ะโอ้น็อกเลยทีเดียวหมัดนี้ <laughs> โอ้ยเดอะป้อมจากขวดซีอิ๊วกลับลงขวดไม่ทันละงานนี้ ก่อนจะไปเข้าเรื่องราวแอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อเข้าไปในช่องข่าวนี้จะพบกับหน้าที่ว่างเปล่า หรือ ไม่พบข้อมูลให้บริการใดๆในที่นี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งทาง YouTube จะส่งแจ้งเตือนทันทีที่ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอหรือข้อมูลข่าวสารท่านจะไม่พลาดการรับชมรับฟัง และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้มาร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร ครั้งนี้ทำไม่ง่ายเพียงสละเวลา 5 นาที เลือกคลิปจากช่องข่าวช่องนี้ที่มีมากกว่า 1,800 คลิปทำวันละ 1 ครั้งแชร์ลงใน Facebook ของท่าน แล้วติดแท็กไปให้เพื่อนที่หมู่บ้านในเมืองไทย ครั้งละ 5 คน ทำแบบนี้ทุกวัน ท่านได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าแล้วจะเดือดร้อนไหมกับเมืองไทย คำตอบคือไม่ต้องห่วงเพราะ ท่านสามารถลบแอปพลิเคชันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเปล่าเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อไม่มีหลักฐานการกระทำความผิดถึงจะแคปหน้าจอไว้ถึงจะถ่ายรูปไว้ ท่านก็สามารถปฏิเสธได้ว่าใครก็สามารถใช้ชื่อนี้ในแอปพลิเคชันนี้ได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่าน นี่เป็นวิธีการที่ทุกคนจะปลอดภัยและสามารถร่วมสู้ได้ เอามาดูเรื่องราวรายละเอียดกันว่ามันเป็นมายังไงเกิดขึ้นได้อย่างไร วาสนานานุ่วมโฆษกประจำตัวเดอะตูบและเดอะป้อม วาสนานานุ่วมโพสต์เมื่อวานนี้ว่า บิ๊กป้อมชี้บ่อลึกไม่เท่ากัน แจงบ่อบาดาลแพงฝ่าพิมรี่พายเพราะต่างกันที่ความลึกของบ่อ และท่อ ยันตรวจสอบราคาได้ทุกหน่วยงาน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกกล่าวถึงการวิพากษ์วิจารณ์การขุดบ่อบาดาลของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ที่มีราคาสูงเกินไปหากเทียบราคาที่พิมรี่พายแม่ค้าขายของออนไลน์ ใช้เงินส่วนตัวในการขุดบ่อบาดาลวงเล็บพร้อมอุปกรณ์และโซลาร์เซลล์ 190,000 บาท ว่า ราคาจะแพงหรือไม่แพงขึ้นอยู่กับความลึกของบ่อ ถ้าขุดลึกใช้งบประมาณมาก ถ้าขุดตื้นใช้งบประมาณน้อย บ่อน้ำทั้งหมดจะเท่ากันได้อย่างไร เพราะบางทีบ่อลึก 300 เมตร 400 เมตร จะให้ราคาขุดเท่ากับบ่อที่มีความลึก 30 เมตรได้อย่างไร และท่อที่ใส่ไปก็ไม่เหมือนกัน เมื่อถามว่างบประมาณของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ในการดำเนินการแพงกว่าเป็น 10 เท่าพลเอกประวิตรกล่าว ราคาเราตรวจสอบได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างโปร่งใส มีการตรวจสอบในการขุดเจาะน้ำบาดาลทุกบ่ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใด อ้าว เดอะป้อม เห็นเขาว่ากันว่า หลายบ่อขุดมาไม่มีน้ำนะ มึงขุดไปถึงแกนโลกเลยนะน่ะ300 เมตรอ่ะ ตึกใบหยกทีเดียวนะ เดอะป้อม แม่ เรื่องราวที่ วาสนานานุ่วมโพสต์ได้มีคนบอกว่า เงินทอนก็ตามความลึกนะ <laughs> ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ ในเมื่อทำราคาบ่อละ 190,000 บาทได้ก็ใช้ได้ทำไมต้องทำบ่อละ6 ล้าน ขำมากครับ บ่อบิ๊กป้อมนี่ลึกชิบหายทุกบ่อเลยนะมึงลึกถึงนรกหรือเปล่า <laughs> เอามีเงินทอนก็แบบนี้แหละอย่าไปเถียงกันมาก ขนาดนาฬิกายังตรวจสอบได้เรื่องน้ำบาดาลยิ่งง่ายขอเวลาอีกไม่นาน ทำไปเถอะครับบิ๊กป้อมต่อให้ขุดแค่1 เมตรแล้วคิดเงินมา50 ล้านก็ไม่เป็นไรครับทำไปเถอะ คนสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐตั้ง 8-9 ล้านคนกลัวอะไรทำไปเลยทำไปโลด เอาพิมรี่พายชี้แจงแล้ววาสนานานุ่มเอามาโพสต์ พิมรี่พายแจงปมดราม่าขุดบ่อน้ำบาดาล แนะผู้ใหญ่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วทำให้เด็กเห็นดีกว่า ยิ่งพูดเด็กจะยิ่งขำ แซวตัวเองกระทบซิ่ง ที่ไม่ได้ขุดบ่อลึกมากเพราะกลัวเจอนรก <laughs> หลังวานนี้บิ๊กป้อมออกมาแจงราคาแพงกว่าเพราะขุดลึกกว่า และกรมทรัพยากรน้ำบาดาลชี้บ่อไม่ได้มาตรฐาน <laughs> เอาเรื่องราวดังกล่าว มีคนให้ความคิดเห็น บอกว่า จริงค่ะการจะเปรียบเทียบอะไรมันเปรียบเทียบได้เช่นลึกเท่ากันคุณภาพของเท่ากันเรื่องไม่เป็นเรื่องไม่น่านำมาเป็นเรื่อง คนเขาทำดีๆรัฐบาลควรให้โล่หรือให้ประกาศว่าเขามีน้ำใจที่จะช่วยราชการ ก็รู้ๆอยู่นะครับว่าประเทศนี้มันคอร์รัปชันกันทั้งระบบตั้งแต่การเมืองระดับชาติยันท้องถิ่นตั้งแต่รัฐมนตรีจนถึงอบต.ไม่เคยคิดแก้ไขอะไรเลยประชาชนต้องทำงานหาเงินมาเสียภาษีเข้าไปในวงจรแห่งการโกง ถ้าปัญหาคอร์รัปชันน้อยลงก็จะมีงบประมาณเหลือในการพัฒนาประเทศอีกเยอะนะครับ แทนที่จะเอาเรื่องของพิมรี่พายมาขยายประเด็นกวาดล้างข้าราชการที่คดโกง และเข้มข้นในการตรวจสอบสุดท้ายถ้าไม่ทำอะไรประชาชนเขาจะไม่ทนนะ นี่ยังเรื่องโกงนมโรงเรียนฟาดกินกับส่วนแบ่งอาหารกลางวันอีกนี่เลวขั้นสุดๆเลยนะ โอ้ขุดไม่ลึกกลัวเจอนรกฮ่าฮ่าฮ่า งอกหลุดไปกี่เส้นนะงานนี้ เอาพิมรี่พายจงเจริญ รักนางจริงๆนะเนี่ยให้กำลังใจพิมพ์สู้ๆครับ love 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 เรื่องราวดังกล่าวกระปุกไฮไลท์ .com ได้โพสต์เรื่องนี้ว่าพิมรี่พายตอบปมขุดบ่อน้ำบาดาลหลังเจอดราม่าอีกรอบพร้อมตอบคำถามทำไมขุดไม่ลึก พิมรี่พายตอบประเด็นปมขุดบ่อน้ำบาดาลหลังเจอดราม่าอีกรอบวงเล็บรอบสอง ยืนยันยังไงก็ยังทำต่อ ย้ำไม่ต้องการกำลังใจเพราะเป็นสิ่งจอมปลอมพร้อมตอบคำถามทำไมไม่ขุดลึก จากกรณีที่พิมรี่พายขุดบ่อบาดาลให้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง โดยใช้งบประมาณ 190,000 บาทแต่ชาวเน็ตมาเทียบกับโครงการรัฐบาลว่าทำไมมันต่างกันถึง10 เท่าสุดขั้วแบบนั้น ซึ่งทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกชี้แจงแล้วว่าเป็นของพิมรี่พายขุดตื้นก็ใช้เงินถูกของรัฐบาลขุดลึก 300-400 เมตรราคาจะเท่ากันได้อย่างไร ล่าสุดวันที่ 3 เมษายน พิมรี่พายได้ออกมา กล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านไลฟ์ขณะขายของว่าเวลาที่ทำบุญทีไรต้องมีดราม่าทุกทีแต่ก็นับเป็นเรื่องดีที่สังคมไทยพูดถึงความแคลงใจ เมื่อก่อนนั้นประชาชนไม่มีสิทธิ์รับรู้ว่าเงินส่วนกลางเอาไปทำอะไรบ้าง แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปประชาชนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ต้องการทราบงบส่วนกลางทำอะไรได้บ้างก็ดีแล้ว พอมีดราม่าหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ได้ออกมาชี้แจง ในโลกนี้มีคนเก่งขึ้นทุกวัน จนไม่มีที่ให้คนที่โง่ยืนเลย แต่โลกนี้ขาดอยู่อย่างเดียวคือคนที่พยายามเข้าใจคนอื่น อย่างไรก็ตามแม้จะมีดราม่าก็ไม่ต้องห่วงว่าเธอจะหยุดทำ เห็นมีดราม่าเซฟพิมรี่พายกันเยอะ เธอไม่ต้องการกำลังใจ เพราะสิ่งที่ได้มามันคือสิ่งจอมปลอม หากวันใดเธอทำผิดกำลังใจที่ให้มาก็ถูก ถอนออกไป แต่อย่างไรถึงอย่างไรก็ตาม หลังจากนี้ เธอจะคิดหน้าคิดหลังให้ดีว่าสิ่งที่จะทำจะกระทบกับใครบ้าง ตอนขุดบ่อบาดาลเธอก็คิดว่าไม่น่าจะกระทบใคร เพราะใช้โซล่าเซลล์ ทำทิ้งเอาไว้ ถ้าเขาใช้ก็ใช้ ถ้าเจอสิ่งที่ดีกว่าก็ไปใช้ที่ดีกว่าก็แค่นั้น ส่วนบ่อบาดาลที่ไม่ได้ขุดลึก พิมรี่พายหยุดพูดแบบติดตลกว่า เพราะกลัวเจอนรกค่ะ <laughs> จบกันเอวังด้วยประการฉนี้แหละ ไอ้พวกที่มันขุดลึกๆทั้งหลาย มันชอบลงนรกกันสิ <laughs> โอ้ เอาไปฟังกันนะครับ คลิปของพิมรี่พายที่ไลฟ์เรื่องนี้ ประมาณ 4-5 นาทีไปฟังกันครับ
คือเป็นเรื่องดีที่สังคมพูดถึง เรื่อง ความแคลงใจ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ประชาชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้รับรู้ว่า เงินหลวงของเราเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง แต่ช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่โลกมันเปลี่ยนไป ประชาชนเนี่ยได้มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น แล้วก็ ต้องการทราบว่า งบหลวงทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็ดีแล้วที่พอมีดราม่ามาแล้วก็มี หน่วยงานที่รับผิดชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ออกมา เขาเรียกว่า ขยายความจริงให้ได้เห็น ก็เสพกันไป เสพความจริงกันไป ในโลกนี้มีแต่คนเก่งน่าดูเลยค่ะ เยอะมาก มีแต่คนเก่งขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะ โลกนี้มีคนเก่งยืนเบียดเสียดกันเยอะมาก จนไม่มีที่ให้คน โง่ยืนเลย แต่ว่าโลกนี้ขาดอยู่อย่างเดียวเลยค่ะ พิมว่ามันขาดคนที่ พยายามที่จะเข้าใจคนอื่นค่ะ ยังขาดอยู่เยอะเลยค่ะ ดังไปนิดนึง ไม่ต้องห่วงนะคะ คือไม่ต้องห่วงว่าพิมจะหยุดทำนะคะ มีประเด็นหนึ่งก็คือ save พิมรี่พายกลัว จะต้องโดนนู่นนี่นั่นนะคะ พิมว่าไม่ต้อง save พิมพ์อ่ะ เพราะว่าพิมพ์หนึ่งเลยพิมพ์ไม่ต้องการกำลังใจ เพราะกำลังใจเนี่ย มันได้มาเนี่ย มันก็ปลอม มันก็จอมปลอมอ่ะ วันนึงที่พิมพ์ทำผิดเขาก็ถอนกำลังใจออกไปอะไรเงี้ย พิมว่าพิมพ์ พิมยืนหยัดในสิ่งที่พิมต้องการที่จะทำแล้วก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีว่าตัวเองทำอะไรไปมีผลกระทบกับใครบ้าง เช่นการทำขุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะขุด น้ำบาดาลเนี่ยพิมก็ดูแล้วว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับใครเพราะว่าใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ไม่ได้เปลืองค่าไฟ คือทำทิ้งไว้เนี่ยถ้าเขาจะใช้ก็ยินดีถ้าเขาไม่ใช้หรือได้ที่ดีกว่าเขาก็ไปใช้ที่ดีกว่าหรือแม้กระทั่งติดหลอดไฟที่ โซลาร์เซลล์นะคะพลังงานแสงอาทิตย์ที่คลองเตย ก็ถ้าเขาย้ายที่อยู่ก็ไม่ต้องเอาไปหรือถ้าใครจะเอาไปก็ถอดไป แค่นั้นเองหรือแม้กระทั่งที่อมก๋อย ถ้าเขาไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่พิมพ์ตั้งให้ เขาก็ถ้าเขามีอันใหม่ที่มันดีกว่าเขาก็เลือกใช้อันใหม่ที่มันดีกว่าได้เลยค่ะ ขอแค่คนที่ดูพิมพ์อะค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ดูว่าเด็กสมัยเนี้ยค่ะ เขามีรายได้อีกช่องทางหนึ่งคือยูทูบเบอร์อย่าว่าว่าเขาไร้สาระอย่าว่าว่าการ stream เกมเนี่ยไร้สาระการ stream เกมหาเงินได้การเป็นยูทูบเบอร์ทำสิ่งที่เขาชอบได้แสดงความมั่นใจเปิดช่องของตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่หาสปอนเซอร์ได้แล้วก็ได้ตังค์จากทางอเมริกาด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ต้องเข้าใจตรงนี้แล้วผู้ใหญ่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเดี๋ยวนี้ เขาไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวแดกเหล้าเมายาแล้ว ไอ้การเที่ยวที่ผู้ใหญ่เที่ยวด่าเด็กว่าออกเที่ยวไม่ยอมทำงานเนี่ยเขาสามารถสร้างประโยชน์ได้ก็คือเดี๋ยวเด็กรุ่นพิมพ์เนี่ยต่อไปนี้มันจะนัดเที่ยวกันมันก็ไปหาที่ทำบุญแล้วเฮ้ยจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่แก่งนั่นป่านี่ไอ้เหี้ยแวะทำบุญสักหน่อยหนึ่งตรงไหนมีชุมชนซื้อของไปให้ แล้วก็พิมพ์อยากให้เข้าใจว่า ผัวเมียที่นั่งดูอยู่ด้วยกันมันดูซิว่า ต่อไปเนี่ยลูกเต้าที่เกิดมาเนี่ยถ้ายึดคนแบบเนี้ย มีคนแบบเนี้ยเอาไว้ให้เป็นสื่อดูมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเด็กที่จะเกิดมารุ่นใหม่ๆว่า มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง นั่งเรียนอย่างเดียวนี่หว่ามันก็ไปอีกทางนึงได้นี่หว่าเอ้ยเป็นแม่ค้าแม่งก็รวยได้ เป็นคนมั่นใจเป็นคนพูดอะไรแบบโผงผางห้าวหาญหน่อยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องโดนคอรหานี่หว่าอะไรเงี้ยพิมอยากให้คนที่เสพ YouTube หรือว่าเสพทางอินเทอร์เน็ต ยุคใหม่ๆเนี่ยได้เข้าใจว่าคือมองโลกเป็นบวกบ้างนะคะอย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆแม้กระทั่งรอยสักของพิมพ์นะคะพิมพ์สักมันตัวพิมพ์เองพิมพ์ก็ไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วก็ไม่ได้ นำรอยสักนี้ไปใช้ ฆ่าคนตายในทางที่ไม่ดีนะคะรอยสักนี้อยู่กับตัวพิมพ์นะคะเป็นรสนิยมก็อยากให้เข้าใจ โลกมันเปลี่ยนและเนาะโอเค นะคะส่วนผู้ใหญ่ท่านใดที่แบบว่า ยังมีข้อครหากับเด็กอยู่พิมพ์ก็ขออนุญาตชี้นำนะคะเนื่องจากว่าพิมพ์เนี่ย ก็เป็นจุดที่จะพูดได้นะพิมพ์จะบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะคือทำให้เด็กมันเห็นดีกว่าเพราะว่าถ้ายิ่งพูดไปเนี่ยเด็กมันจะยิ่งขำมาเปล่าๆนะคะส่วนบ่อบาดาลที่พิมพ์ไม่ได้ขุดเข้าไปลึกเนี่ยเพราะว่าพิมพ์กลัวเจอนรกค่ะอ่ะเปิดเลยค่ะ
ดราม่านี้เป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์วันนี้ เมื่อเดอะป้อม ถูกเน็ตไอดอลอย่างพิมรี่พาย สั่งสอนแนะนำอยากให้ผู้ใหญ่มองโลกเป็นบวกบ้างอย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆ ส่วนผู้ใหญ่ท่านใดที่มีข้อครหากับเด็กอยู่ พิมพ์ขออนุญาตแนะนำว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ ทำให้เด็กมันเห็นดีกว่า เพราะยิ่งพูดไปเด็กมันจะยิ่งขำเอาเปล่าๆ ส่วนบ่อบาดาลที่พิมพ์ไม่ได้ขุดเข้าไปลึกเนี่ย เพราะว่าพิมพ์กลัวเจอนรกค่ะ จบเลยนะแบบนี้ <laughs> อย่านะคะอย่านะคะคุณลูกค้าติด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 ไปเลย เอางานนี้ งบ190,000แต่สะเทือนทั้งกรมบาดาลเลย ยุ่งตายห่าอะไรแบบนี้ มีคนไปดูว่าไอ้300 เมตรมันเป็นยังไง โอ้โหเท่ากับตึกมหานครทีเดียวนะ ตึกใบหยกก็ได้ยังไงก็อย่างนั้น งานนี้จะขุดเข้าไปถึงแกนโลกหรือไงวะเนี่ยเดอะป้อมฮะ เอา จบลาย เอาในที่สุดก็จบดราม่าของวันนี้ดราม่าบ่อบาดาลเวอร์ชั่น2ป้อมอยู่ดีไม่ว่าดีโดนพิมรี่พายถอนงอกซะ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศ หากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ 1,800 คลิป วิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้ คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวา เวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหนำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี
มีชีวิตที่ดีกว่านี้
้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
อยากจะ กังวล
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหาตัวตน
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าสำหรับผู้ใดที่จะสู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
ร อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคน
ร
ออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย 112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ